ครับ
สวัสดีครับผมก้องสนั่น ส.เทียนโพธิ์ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ส.เดชพันธ์ครับ
ตอนนี้ก็ซื้ออยู่ที่นี่เลยไม่ได้กลับบ้านเลยนะ
ครับ ก็ต่อยเสร็จครับ
ออกกลับไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาอยู่ที่ซ้อมที่นี่เลยแล้วมีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมบ้างอีกนี่
ครับ ครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็54ครับ 55
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับอนันตชัยนะ
ครับ
<laughs> พวกกันด้วย แล้ววันนี้คิดว่ามาเจอเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ วางมาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอกันเองนะ
ครับ
เรียกว่าวันนี้เอาชนะกลับบ้านได้ไหม
ครับ
เพราะวันนี้มีผลนะเพราะว่ามวยรอบแล้วเป็นรอบรองด้วยถ้านี้ชนะ เข้าชิงเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยกับใครไปวันนั้น
ต่อยกับแสงตะวันครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยเวทก็112นะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
112 ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่ 0.6 ครับ
.6 ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายตัวนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมเอาชนะเข้าไปชิงชนะเลิศ คุมมากี่กิโล
3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ก้องสนั่น ส.เทียนโพธิ์ด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
เปิดหัวคู่แรกช่อง 7ด้วยแล้วมวยรอบปูนเสือรอบรองด้วยอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ